โคดชังโคสติสังา ตถาปาเรสมาถุเปกาโพชังคาสะเตเตสะพะธาสีนา จัพโธทิยเอตนะสัจจวัเชนะสตทิเตโหตุส ສາມະເນາໂທມະຄະລ สัตเทสัยเตจะตังอาภินันทิตาวาโรคามุจิงสุตา we nasa... โอตสาพะทาปานาเตจาธาทาตินนา the did สโพตุสาหาธาโพธชงโคสติสังขาโตธร,รมมานังวิจโยตถาโพธชงเจ็ดประการคือสติสัมโพธชงธร,รมมวิจยะสัมโพธชง วิริยามปิติปัสสัตธิโพชชังคาจตถาปเรวิริยะสัมโคชชงปิติสัมโคชชงปัสสัตธิสัมโพชชงสมาทุเปขพโพชชังคาสัตเตเตสัพพัทสีนาสมาธิสัมโคชชงและอุเบขาสัมโพชชงเจ็ประการเหล่านี้ มุนีนาสัม,มารทักขาตาภาวิตาพระหุรีกตาเป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วสังวัตตันติอภินญญายะนิพานายะจะโพธิยาอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานเอเตนะสัจวัตเชนะโสดิเตโหตุสัพพทาด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดการทุกเมื่อเอกสมิงสมเมยนาโถ โมกคลานันจก,กักสปังในสมัยหนึ่งพระโลกกน้าเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคลานะและพระมหากัสปะคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัต์ตเทสยิเป็นไข้ได้รับความลำบากจึงทรงแสดงโพชงเจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟัง เตจะตังอภินันทิตาวาโรคามุจจินสุตังคเนท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดีดึงซึ่งโพชชังคธรรมโรคก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัตเชนะโสดิเตโหตุสัพพธาด้วยการกล่าวคำสัตว์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดการทุกเมื่อ เอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาพิปีริโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเองทรงประชวนเป็นไขหนักจุนทัตเถเรนตันเยวะพระนาเปตวานสาธรังรับสั่งให้พระจุนท,เทัเถระกล่าวโพชดชมนั้นนั่นแลถวายโดยเคารพสัมโมทิตวาจะอาพาธา ตำหาวุฒาสิทธานาโสก็ทรงบังเทิงพระหฤทยัยหายจากพระประชวนนั้นได้โดยพลันเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพทาด้วยการกล่าวคำสัตว์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดการทุกเมื่อปหีนาเตจอาพาทา ตินันนำปิมะเหสีนังก็อา,าพาธทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกมัคคาหะตากิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมตังดุดดังกิเลสถูกอริยมรกคกำจัดเสียแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจจวัฒเชนะ โสถิเตโหตุสัพพทาด้วยการกล่าวคำสัตว์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดการทุกเมื่อเอเตนะสัจจวัเชนะโสถิมหาราชสะโหตุสัพพทาด้วยการกล่าวคำสัตว์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่มหาราชาของพวกเราทั้งหลายตลอดการทุกเมื่อ 嗯。Oh.